สวัสดีทุกคน มาฮะวันนี้ ผมพาส่องอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อัปเดตเนี่ย <coughs> ก็ตามบนหน้าจอนี้เลยครับ มีพอประมาณนะครับ ไม่เยอะแต่จะเรียกว่าน้อยก็ได้นะครับ วันนี้ไม่มีแพ็คแบบว่า อะไรให้เปิดลุ้นสนุกสนุกเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้วันผ่านมาวัน 2 วันแล้วใช่ไหมมีแค่วันก่อนที่มีไอคอนนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยแพ็คเปิดเนี่ยไม่มีนะครับแต่มีนักเตะ showdown ของคู่ฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับ ตรงนี้ฝรั่งเศสอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยน่าจะมี showdown ทุกคู่เลยนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยเป็นคู่ของอาร์เจนตินากับฮอลแลนด์ใช่ไหมวันนี้เป็นฝรั่งเศสอังกฤษก็เดี๋ยวเหลืออีก น่าจะเหลืออีก 2 คู่นะครับ ที่น่าจะมี showdown ทั้ง 2 คู่เลย เดี๋ยวมารอตามลุ้นว่าคู่ต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยววันนี้ผมพาส่อง 2ตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนวันนี้ก็มีแพ็คเล็กๆ อย่าง small goal player แบบเทรดได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าทำยังไงนะครับ ก็ <coughs> ใช้ทีมชาตินะครับ5ชาติขึ้นไปนะครับ ใช้นักเตะสโมสรเดียวกันได้ไม่เกิน 5 นะครับ ใช้การ์ดทอง 4 ใบขึ้นไปตรงนี้ rate เนี่ยใช้ rate 70 ขึ้นนะครับ เคมี 15 นะครับ ตรงนี้ ผมว่าจัดไม่ยากตรงนี้ <coughs> นะครับซองก็แต่เป็นซองเทรดได้นะครับ มาผมพาส่องสองตัวนี้ก่อนก็คือลุคชอนะครับ เริ่มจากลุคชอก่อนอ่านผมพาดูค่าทำก่อน ลุคชอ rate 84 quest หนึ่งแล้วก็ rate 85 นะครับ ตรงนี้ราคาราวๆ 100,000นะครับสำหรับลุคชอ 2 quest นะ stat เนี่ย work rate เป็น medium medium นะครับ ส่วน skill move 3 เท้า 3 ตรงนี้ลุคชอเนี่ย จากตัวดั้งเดิมการ์ดทองเท้า 2 นะครับ ตัวนี้ได้อัพเท้ามา 1 ดาวเป็น 3 แล้วนะ ก็ตำแหน่งก็เป็นแบ็กซ้ายนะปกติ ส่วนเรื่อง stat เนี่ย ความเร็ว 84 87 ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็เรื่องยิงมองข้ามไปนะครับ ส่วนเรื่องจ่ายบอลเนี่ย vision 87 นะครับ short pass 87 แล้ว crossing 89 แล้ว curve 90 นะครับโอ้ผมว่าค่าจ่ายบอลพี่แก ไม่ขี้เหร่ได้เรื่องอยู่นะครับ long pass อ่ะน้อยนิดนึง 78 แต่ส่วนอื่นเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยนะสำหรับลุคชอ การจ่ายบอลของเขานะครับ ส่วนเรื่อง dribbling เนี่ย agi 81 กับ balance 85 ตรงนี้อยู่ในเกณฑ์พอประมาณนะครับ reaction 82 ball control 86 composure 87 อยู่ในเกณฑ์อยู่ที่ไอ้ dribbling เนี่ยอยู่แบบ อยู่ในเกณฑ์ใช้งานนะครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้งานไม่ได้เด่นมากแต่ไม่ถึงกับแย่นะครับ ส่วน dribbling ส่วนเรื่อง defense เนี่ย 86 นะครับ intercept 85 stand tackle 88ในเกมรับใช้ได้แล้วก็ลูกกลางอากาศดูดีอยู่นะ heading 83 แล้ว jumping พี่แกไปถึง 90 แล้วนะลุคชอ stamina 81 strength 84 แล้วดูค่า aggression เนี่ยครับ ได้ 93 เลยนะ ตรงนี้เนี่ย ไม่ขี้เหร่นะ aggression ก็สูงใช้ได้ trait เนี่ยมี early cross และค่า cross พี่แกก็สูงอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ลุคชอราคา100,000เดี๋ยวผมพาไปใส่เคมีอีกที แต่ให้มอง stat ตรงนี้ผมว่า stat พี่แกสวยอยู่ แล้วถ้าเกิดอังกฤษชนะ ผมว่าสวยเลย ความเร็วก็เกือบจะ 90 แล้วนะครับ แล้ว stat จ่ายบอลผมว่าสวยอยู่นะครับ ได้ vision เป็น 89 short pass เป็น 89 ถ้าได้อัพบวก 2 แล้วก็ ผมว่าสวยนะลุคชอกับราคา100,000ดูดีทีเดียวนะครับ อาจจะ ถ้าเป็นแบ็คเนี่ยกับ work rate medium medium ผมว่าคงจะ อาจจะไม่ถูกใจหลายคนผมก็ด้วย นะครับ เสียดายนิดนึงตัว work rate นะแต่ได้อัพเท้ามา 1 ดาวเป็น 3 นะแล้วก็ได้ลิงก์เรื่องแมนยูกับอังกฤษผมว่าก็พอจะทดแทนกันได้ในการจัดทีมที่ง่ายหน่อยนะครับลุคชอ ผมพาไปส่องอีกตัวครับมาคัสตูรามตัวนี้ ค่าทำ rate 83 quest 1กับ 85 ตูรามแอบถูกกว่าลุคชอนิดเดียว นะครับนิดเดียว นะจาก quest แรกลุคชอ 84 แต่ของตูราม 83 นะครับแอบถูกกว่านิดนึง นะ นี่ฝรั่งเศสนะ <laughs> มาดูครับ work rate medium medium นะครับ skill move 4 ดาวเท้า 3 ดาว ก็ตูรามตัวนี้เนี่ย ตัวดั้งเดิมเนี่ย skill move เป็น 3 นะครับ ตัวนี้ได้อัพ skill move เป็น 4 ดาวแล้ว ก็ ตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนเป็น ST LM แล้วก็ CF นะครับสำหรับตูราม โอ้ ความเร็ว 90 แล้วนะครับ แต่ออกตัวไม่สุดมากครับ ออกตัวแค่ 84 แต่speed ปลายแรงอยู่ครับ 94 เลย นะแล้ว finishing เดิมๆ 88 แต่shot power พี่แกล่อไป 92 นะ ยิงแรงครับตัวนี้ ส่วนเรื่องยิงไกลเนี่ย 81 volley 80 ตรงนี้ไม่ค่อยดีอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่องการจ่ายบอลนะครับ vision เนี่ย 83 short pass 83 long pass 71 ก็จ่ายบอล ธรรมดาเลยอยู่ในเกณฑ์กองหน้าทั่วๆไปนะที่จ่ายบอลแบบปกติ นะ แบบ ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยพอไว้ใจได้อยู่นะแต่ละไกลๆอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้มี ความโดดเด่นอะไรนะตูรามความคล่องตัวก็agi 82 balance 80 ก็ไม่ได้คล่องอะไรนะ ball control ได้มา 86 dribbling 88 ส่วน heading เนี่ย 90 jumping 80ความโหม่งบอลดีใช้ได้ครับ stamina 88 strength 94 โอ้ strength ตรงนี้เยอะนะเป็นสายแข็ง แต่ว่า balance 80 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แข็งแหละ แต่ว่า balance ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ก็ทดแทนกันไปนะครับ ส่วน trait เนี่ยมี skill ปั่นแล้วก็ Technical Dribbler นะสำหรับตูราม ก็ผมมองว่ามันกองหน้ามันไม่ค่อยสุดไปเท่าไหร่นะ finishing มันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้น แล้วก็ความเร็วก็ยังไม่ได้ สมดุลอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่อง passing dribbling ก็เห็นกันแล้วมันกลางๆไปหมดเลย นะครับ เป็นสายตัวใหญ่ strength เยอะ นะครับเล่นลูกกลางอากาศดีนะผมว่ามันไม่ใช่กองหน้าพิมพ์นิยมอ่ะ นะผมก็เลยดูเฉยๆตัวนี้ แต่ว่าก็ได้ปรับ skill มาเป็น 4 ดาวก็ทำให้ใช้ง่ายขึ้นอยู่ นะตูราม แต่ถ้าให้พูดกันจริงๆฝรั่งเศสกับอังกฤษทุกคนคิดว่ายังไงกัน นะครับ ผมกลับมองว่าฝรั่งเศสมันเหลื่อมๆอังกฤษอยู่พอสมควรนะสำหรับฟอร์มในฟุตบอลโลกรอบนี้ฝรั่งเศสมันดูผมว่ามันดูน่ากลัวกว่าเยอะเลยกับการเจอกันนะครับ มาดูเคมีลุคชอก็ ถามว่าใส่ anchor ได้ไหมใส่ได้นะครับกับแต่ speed ก็มันจะนิดนึงอ่ะนะครับมันจะไม่สุดนิดนึงไปใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้ นะครับ shadow ก็ได้ถ้าอยากได้ speed ที่มากกว่านี้ นะครับแล้วก็เกมรับจะแน่นเลย นะผมว่า strength 84 แล้วมี aggression 93 เนี่ยใส่ shadow ก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับลุคชอ ตรงนี้ต้องเชียร์ให้อังกฤษบวก2อ่ะผมว่าลุคชอจะคุ้มมากนะครับกับ 100,000 ถ้าเทียบ2ตัวลุคชอกับตูรามถ้ามองตรงนี้นะผมก็ยังมองว่าลุคชอน่าสนกว่าตูรามมันเป็นตำแหน่งกองหน้าไง กับ stat แบบว่ากลางๆแบบที่เราดูกันไปเมื่อกี้เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะมีกองหน้าที่ดีกว่านี้กันแหละนะครับ ส่วนตูรามเคมีเหรอ ถ้าผมตัวเลือกแรกก็อาจจะมองไปทาง อาจจะเป็น Engine นะ ตรงนี้ เพราะด้วยความที่ตัวมันใหญ่แล้วก็จ่ายบอลไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ Finishing 88 กับใส่ Engine ผมว่ามันก็อยากลอง Engine ก่อนผมอยากให้มันคล่องไว้ก่อนในการใช้งานจริงเนี่ยความคล่องผมว่ามันสำคัญอยู่ นะ หรือไม่งั้นถ้าอยากได้ความเร็วเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็เร็วพอสมควรแล้วแต่แค่ speed ต้นมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับตูราม นะจะมองไปทางแบบ Hunter อะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าอยากได้ความเร็วหน่อย นะครับแต่อันแรกที่ผมอยากให้ลองก็ Engine แล้วกัน นะครับก็ค่าทำตูรามมันแอบถูกกว่าหน่อยๆนะครับแต่ถ้าคู่นี้ผมแอบเชียร์ไปทางลุคชอถ้า ดูตาม stat นะไม่ได้ดูว่าผลว่าใครน่าจะชนะมากกว่านะก็เชียร์ไปทางลุคชอทั้งค่าทำ stat สวย ลิงก์ง่าย นะครับส่วนฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยใครจะชนะผมว่าอันนี้ก็คงบอกไม่ได้แต่ถามว่าคู่นี้ผมเชียร์ใคร ผมแอบเชียร์อังกฤษอยู่นะผมว่ามันน่าไปไกลฝรั่งเศสมันชุดนี้มันน่ากลัวจริงแต่ก็เลยอยากเชียร์มวยรองซะหน่อย นะครับ สำหรับคู่นี้ เอาละวันนี้อัปเดต ครบถ้วนนะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้เบาๆนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวรับอีเวนต์ใหม่ที่จะมาถึงวันศุกร์นี้อีเวนต์ที่มันเป็น อารมณ์เหมือนดาวรุ่งนิดๆในฟุตบอลโลกนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูวันศุกร์นะครับ ส่วนวันนี้วันอัปเดตเลยไม่แน่นเท่าไหร่ ส่วนพรุ่งนี้ผมก็เดาว่าไม่ค่อยแน่นเหมือนกันนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ